สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือดีป้า เปิดรับสมัครกลุ่มชุมชน เกษตรกรช่างชุมชนเข้าร่วมโครงการ 1 ตำบล 1 ดิจิทัล ส่งเสริมการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลที่ได้รับรองมาตรฐานดีชัวร์และขึ้นทะเบียนบนบัญชีบริการดิจิทัล โดยสนับสนุน 3 เทคโนโลยีดิจิทัล ได้แก่ ระบบ IoT ภาคการเกษตรอัจฉริยะ โดรนเพื่อการเกษตร และแทรกเตอร์เกษตรอัจฉริยะ ส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาทักษะดิจิทัลเพื่อการเกษตร ยกระดับคุณภาพชีวิตกลุ่มชุมชน เกษตรกร ปรับปรุงกระบวนการผลิตให้มีประสิทธิภาพ ลดต้นทุน เพิ่มรายได้อย่างยั่งยืนกว่า 250 ชุมชน สภาเกษตรกรจังหวัดพิษณุโลก เล็งเห็นความสำคัญในการส่งเสริมสนับสนุนให้เกษตรกรกลุ่มเกษตรกรได้เข้าถึงเทคโนโลยี จึงมีการสร้างเครือข่ายองค์กรเกษตรกรในพื้นที่ และจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารต่างๆ รวมถึงการเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ โดยให้ข้อมูลคำแนะนำ รวมถึงคอยประสานงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง ดีป้าจัดกิจกรรม Accelerate Digital Agriculture ภาคเหนือ ครั้งที่ 1 ณ จังหวัดพิษณุโลก ประกอบด้วยกิจกรรมการอบรมยกระดับทักษะเข้มข้น ที่ลงลึกในมิติโดรนเพื่อการเกษตร แทรกเตอร์เกษตรอัจฉริยะ และระบบ IoT ภาคการเกษตร ให้ผู้ที่สมัครเข้าร่วมโครงการ ได้รู้จัก เข้าใจและสามารถตระหนักถึงเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับพื้นที่เกษตรกรรมของตนเองได้ ทั้งยังมีการประกาศผลรายชื่อกลุ่มเกษตรกรที่ผ่านคุณสมบัติเข้าร่วมโครงการเข้าสู่รอบพิชชิ่งภาคเหนือ ซึ่งจังหวัดพิษณุโลกมีกลุ่มเกษตรกรผ่านเข้ารอบมากกว่า 30 กลุ่ม กลุ่มเกษตรกรจังหวัดพิษณุโลกที่ผ่านคุณสมบัติเดินทางสู่จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อร่วมประชันไอเดียต่อการพัฒนาชุมชนด้วยการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลรอบพิชชิ่งภาคเหนือ ซึ่งกลุ่มเกษตรกรจังหวัดพิษณุโลกได้ผ่านเข้าสู่การพิชชิ่งรอบตัดสินที่จังหวัดกรุงเทพจำนวน 33 กลุ่ม
ก็เหมือนเป็นโครงการที่เขาเปิดโอกาสให้ทางผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชนนะครับ ได้เข้าถึงเทคโนโลยีเข้ามาใช้นะครับ เพื่อแก้ปัญหาในเรื่องของการเพาะปลูก แล้วก็การทำการเกษตรของชุมชนนะครับ ก็เป็นโอกาสที่ดีครับที่ ได้รับการสนับสนุนนะครับทำให้เกษตรกรเนี่ยในเรื่องของลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มมูลค่าของสินค้าของเราได้ครับ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยก็จะสามารถช่วยเป็นแบบอย่างแล้วก็เป็นต้นแบบให้กับเกษตรกรในพื้นที่ได้เข้ามาเรียนรู้ในการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้นะครับ
ก็จริงๆ โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากเลยเนาะเพราะว่าช่วยสนับสนุนเกษตรกรอย่างพวกเราให้มี สิ่งที่อำนวยความสะดวกเนาะเรียกว่าสิ่งอำนวยความสะดวกก็คือเราขอระบบโรงเรือนอัจฉริยะไปอะค่ะเพื่อที่จะให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายในวิสาหกิจของเราอะค่ะเพื่อเพิ่มผลผลิตให้ได้มากขึ้นกระจายรายได้ให้กับชุมชนมากขึ้นค่ะ
ก็ ยินดีนะครับสำหรับโครงการดีๆที่นำมามอบให้ในวันนี้นะครับ ซึ่งเป็นโครงการที่จะทำให้ทางวิสาหกิจชุมชนหรือเกษตรกรเนี่ยได้ลืมตาอ้าปากได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเทคโนโลยีที่นำมาให้เนี่ยนะครับมันมีประโยชน์มาก
ถ้าเราได้ โรงเรือนไปแล้วนะครับ ถามว่าจะช่วยอะไรกับกลุ่มของเราได้บ้างนะครับ ก็ช่วยได้เยอะนะครับ ก็ช่วยให้เราเป็น เกษตรคุณภาพสูงนะครับ เนื่องจากเราสามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพได้นะครับ ก็เป็นเกษตรที่แม่นยำนะครับ เนื่องจากเรา สามารถ control ทั้งอุณหภูมิทั้งความชื้นอะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถเชื่อว่าสามารถสร้าง รายได้ให้กับกลุ่มของเรานะครับ น่าจะมากกว่า 40% ครับ
ค่ะรู้สึกดีใจมากนะคะที่ได้ร่วมโครงการนี้เหมือนได้รับโอกาสใหม่ๆนะคะที่เป็นเทคโนโลยีในการทำการเกษตรนะคะที่ใฝ่ฝันมานานนะคะว่าอยากได้
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนหนูพุกใหญ่พรหมพิรามนะครับก็ต้องขอขอบคุณสภาเกษตรกรจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ที่คอยเป็นพี่เลี้ยงนะครับ คอยให้คำแนะนำในเรื่องของทั้งเอกสาร แล้วก็ข้อมูลต่างๆ ให้กับวิสาหกิจชุมชนของเราครับ ซึ่งที่วิสาหกิจชุมชนของเราได้มาถึงรอบนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางสภาเกษตรมากๆครับ ที่คอย support มาตลอดนะครับ คอยช่วยแก้ปัญหาแล้วก็อยู่เคียงข้างกับวิสาหกิจชุมชนมาตลอดครับ ขอบคุณครับ
สภาเกษตรอะค่ะของจังหวัดพิษณุโลกจริงๆ เข้าถึงพวกเรามาตั้งหลายปีแล้วเนาะเข้าถึงกันแบบชนิดที่ว่าจับมือให้ทำเลยอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณสภาเกษตรมากที่ แนะนำโครงการดีๆ ให้กับพวกเราและช่วยพวกเรามาตลอดจนถึงวันนี้ที่มาเนี่ยสภาเกษตรก็มาเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะก็ขอขอบคุณสภาเกษตรที่นำโครงการดีๆนี้มาช่วยเหลือเกษตรกรของเรา
ก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำนักงานเป็นส่วนงานของสภาเกษตรจังหวัดพิษณุโลกนะคะที่ได้ให้คำแนะนำกับ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนอย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ ได้ให้ความช่วยเหลือในทุกๆด้านเลยนะคะ ในการบูรณาการ โครงการครั้งนี้ค่ะ
สภาเกษตรกรจังหวัดพิษณุโลก พร้อมสนับสนุนเครือข่ายองค์กรเกษตรกรจังหวัดพิษณุโลก เพื่อเข้าสู่เกษตรอัจฉริยะเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนในพื้นที่ต่อไป